สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอัต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการกีฬา
บ แกะกล่อง
พบกันเป็นประจำครับทางเว็บไซต์ Tonkit สามร้อยหกสิบ ดอท คอม
ที่สำคัญเนี่ยต้องกด enter ด้วยนะครับ
เอาถ้าไม่กดก็เข้าไม่ได้
มันจะไม่ไป
มือถือแล้ว
เออ
โอ้คุณยังกด enter อยู่
ล่าสุดผมซื้อ iPad ให้คุณแม่วันแม่ที่ผ่านมาตื่นเช้ามาสไลด์คล่องเลย
ทำไมฮะครับ โอ้สไลด์เปิดดู
สไลด์หมูอ่ะ เอาเป็นที่รองแล้วเอาหมู
กลับมาพบกับเราสองคนผมปั๊มธัญเดชนะฮะและ
ผมโอ๊ตปิยชัยครับ
คุณโอ๊ตเปียชัยลอตระกูล
แอ
ติด ตามผลงานประจำ Sport ไนท์ดูประจำ
ผมก็ติดตามคุณประจำเลย World Sport
วนอยู่อย่างนี้นะฮะ
อ่ะ ทาง ทู โฟร์ ยู
ครับผมแต่ว่าทาง Tonkit สามร้อยหกสิบ วันนี้กล่องไม่มีแต่มาเป็นถุงจาก เมสซี่ สปอร์ต ดอท คอม แน่
ขอบคุณด้วยนะครับผม
วันนี้ขอบคุณ เมสซี่สปอร์ต
ครับ
ดอท คอม ด้วยนะวันนี้เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ที่จะมาแกะกล่องกันวันนี้เราเอาแบบ gadget gadget ที่อาจจะหลายคนมองข้ามสมัยก่อนที่เราดูบอลจะมีพวกนักฟุตบอลผมยาวเฮอร์นันเคสโป
จริงเหรอ กูจำได้
อืมหรือฮวนพาโบโซลินพวกอาร์เจนตินาพวกนี้
เออเออ
จะใส่ที่คาด
อ๋อเพราะผมเขายาวไง
อ่า
ต้องต้องคาดเอาไว้
เวลอนอีกคนหนึ่งฮวนจะเป็นเวลอน
เวลาไม่ต้องคาด
อ๋อไม่รู้ครับบาติสตูต้าตรงนี้
บาติสตูต้า
อ่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีมันก็ยังมีอยู่นะไม่ใช่แบบไปเอายางยืดกางเกงมาตัดมาใส่เล่นนะแบรนด์ของไม่ว่าจะเป็น
เออเออ เออ
Adidas หรือแบรนด์อื่นทำออกมานักฟุตบอลระดับโลกใช้อยู่
ครับ รองรับ มาขอดูหน่อยฮะแตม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 ถุงมันก็มาอยู่เท่านี้พ่อคุณ
ไหนวะเนี่ย เอาต่อ
ไปจริง
ไม่ อันนี้ดูไกลๆเหมือนที่จะใช้ตะไบเล็บนะ
นี่ เออ คือคืออะไรอ่ะคือ
Headband
headband อ๋อคือที่รัด
ที่คาดศีรษะคาดผมสำหรับนักฟุตบอลหรือว่านักกีฬาไม่ว่าจะเล่นกีฬาในร่มกีฬาอ่า
อื ม
indoor
ครับ
คุณโอ๊ตนี่ indoor บ่อย
เออ
อ่า
ผมผมชอบเล่นในข้างในมากกว่าเพราะว่ามันไม่ร้อนไงครับ
นะฮะอ่ะอันนี้ที่นำมาแกะกล่องกันเป็นจากไนกี้
แล้วก็ดูนะฮะลวดลายเนี่ยต้องบอกว่าทันสมัยสุดๆอ่ะ
อันนี้เป็นเซตมีทั้งหมดสาม
หลายท่านคงสงสัยเอ๊ะมันเล็กแค่นี้เองเหรอ
นี่ ใช่ใช่ใช่งั้นนี่
ใช่ไหม เออ ไปเล่นตรงนู้น
เปิดออกมาตรงนี้นี่เป็นแพ็กเกจเขาก็ไว้
โอ้ดีอ่ะ
ห้อยห้อยในเชลฟ์อ่ะให้ซักเครื่องได้นะ
มีคู่มือ ซักเครื่องอ๋อคือใช้เสร็จปุ๊บเหงื่อเต็มเลยเอาไปหย่อนลงเครื่อง
ซักเครื่องได้
ซักมือได้ไหม
ซักมือก็ได้
ไม่ซักได้ไหม
ไม่ซักก็แล้วแต่ก็เหม็นดูทีละอันแล้วกัน
อืม ครับ
แล้วเอาออกมาไงเนี่ย
อ่ะคุณโยนหน้าที่นี้ให้ผมใช่ไหมนี่ฮะมันต้องมาอย่างนี้เลยเขาจะว่าเราไหม
เออ โอ้ ไหนก็มาแกะใช่นะ
เอออ้าวนี่มาแล้วฮะมาแล้วฮะเอาสีไหนก่อนฮะ
ครับ
เอาเอา
สีอะไรก็ได้ฮะเอามาสักอันหนึ่ง
โอเคอ่ะ
อุปกรณ์ชิ้นนี้
ลองดู นี่
โอ้ดูดีนะดูดีเราดูเวลาดูนักฟุตบอลลงสนามเห็นไกลๆนึกว่าแบบนึกว่าใช้แค่ยางยืดกางเกงกางเกงในนึกว่าเอาขอบกางเกงในมา
ดูโอเคมาก เออ นึกว่าใช้เออ ขอบคุณมาก
เออ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยเนื้อสัมผัสเขาต้องบอกว่า ดีอ่ะแล้ว
เอออันนี้เราเพิ่งรู้เลยนะ
เออแล้วแล้วข้างในเนี่ยจะมีเหมือนขอบยาง
ไม่ให้ลื่นเออเราก็เพิ่งรู้นึกว่าเป็นแค่ยางยืดเป็นผ้าธรรมดาไม่ใช่
ไม่ลื่นนะ โอ้ไม่ใช่ฮะอันนี้ติดหนึบแน่นอน
อ่าขอบยางขอบยาง
ครับ โอ
ป้องกัน้เรื่องของผมบังตา
อ๋ออ๋อ
อ่าเขาบอกใช้ได้ทุกสภาพหัว
ครับ
หัวใหญ่หัวเล็กได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดคุณโอ๊ตหัวหัวอะไร
อย่างอย่างผมหัวแหลมๆได้ไหม
<laughs> ฮะหัวแหลมๆตรง
<laughs> หมายถึงผมทรงผมอะ
ก็ได้เหมือนกัน
ได้นะเออ
อื ม
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นขนาดไซส์ที่ free size ด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ ฟรีอะไรนะ free size เด็กป้องกันเส้นผมบังตาคุณโอ๊ตนี่นี่ป้องกันเส้นผมบังตา
<laughs> free size อ่ะไหนฮะทำไงฮะ อ๋อวิธีใช้อย่างนี้
นี่เส้นผมจะไม่บังตา
จะไม่บังตาแน่นอน
แน่นอนไอเนี่ยบาบังโน
เออ มา
อันนี้คือเราผมผมไม่ได้
ผมไม่ยาวมากอ่ะ
อ่าเราไปตัดมา
แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ย
ไปตัด barber มา
ผมว่าก็เหมาะนะ
ได้เหมือนกันนักฟุตบอลหญิงก็ใช้
Sport girl เออใช้กันเยอะนะ
อ่านักฟุตบอลหญิงสหรัฐที่ใช้แทบจะทั้งทีม
โอ้ทั้งทีมนะผมเห็นอยู่เพราะว่ามันช่วยให้ผมเนี่ยมันจัดระเบียบได้แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยมันไม่กระเซาะกระเซิง
ใช่ใช่ อย่างบางคนผมสั้นเพิ่งเกิดเขาใช้นะเนย์มาร์เนี่ย
เออเออเออเคยเห็นเคยเห็นกันนะคือถ้าผมสั้นเนี่ยใช้เนี่ยผมผมว่ามองได้อีกแบบหนึ่งเขาอาจจะหนึ่งแฟชั่น
เนย์มาร์ก็ใช้เหมือนกัน อ่า อ่า
สองคือมันรู้สึกกระชับ
อ่า
สามคืออาจจะกันเหงื่อ
อ่า
เวลาที่วิ่งหนักๆแล้วเนี่ยอย่างผมชอบวิ่งอย่างเงี้ยช่วงเช้าอย่างเงี้ย
วิ่งบนวิ่งล่าง
เออวิ่งล่างซะส่วนใหญ่ช่วงนี้
โอ้สองตัวครับ
ไม่ดูเอ้ยผมว่ามันช่วยได้เยอะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเหงื่อเนี่ยมันจะตกไปโดนไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน
อ่า อืม
แล้วแล้วผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือมันมันซึมซับได้ดีนะเห็นอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
อืม
มันโอเคเลยล่ะ
หรือว่ามันก็ประยุกต์ได้นะ
ยังไงฮะ
wristband
เอ้ยได้ได้มันยืดหยุ่นมากฮะแล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีศีรษะที่กว้างหรือว่าเล็กขนาดนี้ผมว่าเอาอยู่เพราะมัน
อืม
free size นี่ไง
อืม
แล้วแล้วหนึ่งชิ้นเนี่ยที่ที่ปิ๊กปั๊มมาเนี่ยอันนี้คือแพ็กเกจสาม
แพ็กเกจสามชิ้นประมาณห้าร้อยเก้าสิบบาท
แต่ถ้าผมอยากผู้ชายอย่างเงี้ยอยากจะซื้อแค่อันเดียว
อ่าทางเมซี่เขามีแยกขายปลีกเหมือนกันประมาณสองร้อยกว่าบาท
เหรอขายปลีกเหรอ อ๋อ
กับแบรนด์ระดับนี้ยังไม่แพง
อุ้ยเท่ฮะ
แล้วนอกจากในสนามจะใช้ได้แล้วเนี่ย
ครับ
มันยังมองไปถึงเรื่องของชีวิตคู่ด้วยนะ
ทำไม
นะ
ทำไม
อ้าวเวลาแต่งงานไงสวมมงคลน่ะ
อ๋อเหรอ
เชือกมาผูกกัน
เหรอฮะ
ได้ไหม
ไม่ได้ได้
นี่คือกีฬาแกะกล่องวันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ดูดูเหมือนจะแบบหลายคนมองข้าม
ครับ โอ้ย แนะนำแนะนำแนะนำเลย
อืมแต่มัน
เล่นบาสเล่นบอลสบาย
โอ้อุปกรณ์ผมเชื่อเชื่อผมเวลาลงสนามเนี่ยอุปกรณ์หล่อไว้ก่อน
อืม ถูกต้อง
เออสตั๊ดเราหล่อสตั๊ดเราสวย
แล้วแล้ว
เรามีอุปกรณ์ครบฝีเท้าเดี๋ยวตามมา
อืม แล้วความทนทานเนี่ยต้องบอกว่าทนทานเห็นคุณป้าบอกว่าลองให้หลานกี่ขวบ
ใช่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 ดูนะ
อ่ะโอ้
เป็นไง เขาเจ็บปะเจ็บ อื
มันทนทานนะคือคุณปั๊มเนี่ยลองให้หลานสองขวบลองสวมใส่ดูประมาณสักสามปี
ม อ่า ครับ
ขาดครับผมเอากรรไกรมาตัดนะฮะโอ
อ๋อ โอ้
คือ้คือถ้าหากว่าคุณไม่ไปยุ่งอะไรกับมันน่ะ
ยาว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 นี่
ยาวๆยิงยาวเลยแล้วแล้วยางด้านในเนี่ยคุณภาพไนกี้การันตีอยู่แล้ว
โอ้โห เหมือนเป็นแบบกันลื่น
โอ้โหชอบมากเลยอ่ะ
อืมเราเพิ่งรู้เหมือนกัน
เออเพิ่งรู้เพิ่งรู้
นึกว่าเป็นแค่ยางยืดทั่วไปเออ
เออนะฮะนี่ก็คือความรู้ใหม่ๆนะครับที่มาฝากกันในสัปดาห์นี้นะฮะหาซื้อกันได้ตามร้านทั่วไปด้วย
อ่า อ่า นะครับ ยุคปัจจุบันที่ใส่อยู่นักนักฟุตบอลดังๆ
เออมีใครบ้าง
เซโกรามอส
โอ้แน่นอน
อ่ บุฟฟอนก็ยังใช้นะบุฟฟอน
กัปตันทีม บุฟฟอนด้วยเหรอ
ประตูของยูเวนตุสอะ
เมซุตโอซิล
เอลโอซิลก็ใช้
เห็นเห็นอยู่เลย
อ่าแต่อาจจะเป็นแบรนด์หลายๆแบรนด์ใช่ใช่
แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ย อ่า ฮะเบคแฮมก็ใส่นะ
ตอนเล่นก็ใส่
ในช่วงที่เขาผมยาวๆอ่ะ
สลาตันก็ใช้
โอสลาตันอิบราฮิโมวิชด้วย
อืม
คือใช้เยอะ เฮ้ยบ้านเราผมจำได้ พี่ดุสิตเฉลิมแสน
อ่า
ผมยาว
เออแล้วก็อาจจะยุคนี้อาจจะเป็นพวกณัฐพงษ์สมณะเคยเห็นอยู่เออ
ๆเออมีบ้างมีบ้าง
กองหลังกองหลัง
ครับผม
อืม
นัทเทิร์ก็ใช้นะ ใช้ให้ลูกทีมเอาไปใช้ต่อ
คุณล้อเลียนนะเทิดนะ
รอเลยนะครับผม
เอ อนี่คือกีฬาแกะกล่องวันนี้นะฮะขอบคุณเมสซี่
อืม
Sport ด้วยที่นำ
ขอบคุณนะครับ
อุปกรณ์กีฬามาให้เรา
นี่แหละฮะ
แทะลงกัน
อ่ะชำแหละกันนะฮะ
ชำแหละกันครับวันนี้เวลาของกีฬาแกะกล่องหมดแล้วครับ
โอ้หมดเร็วจังเลยอ่ะ
อืมนะฮะก็พบกันใหม่ในทางเว็บไซต์
ครับ
Tonkit360 พบกันได้กับเราสองคนวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวช่วงเย็นจะไปเตะบอล
เอาเหรอจะเอาไปเตะเอาไปใส่ด้วยเอาไปใส่ด้วย
ฮะ ไม่ใช่เอาไป
สวัสดีครับ